ดุทุกแมตช์
By Kunsuk Lek.
เดือดทุกยก
Trying to fight it back, but again, he walks into more.
Yeah.
But he did enough to get the count.
ครบทุกสนาม
มวยยุคนี้เล่นแช่เล่นฝังนี่ได้ควักตังค์แน่นอนครับไม่มีเทวดาที่ไหนหรอกครับที่เขาให้มวยเข้าทุกวันแม่นทุกตัวนะครับออกตัวสุขขังวัดดวงมรณังเตือนกันทุกคลิปครับเล่นให้มันได้เปรียบครับเข้าตัวถูกนี่ก็ออกตัวบังนะครับอย่าประมาทนะครับออกตัวร้อยละบาทนี่พลิกมาให้เห็นก็เยอะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีพี่ๆมิตรรักแฟนหมัดแฟนมวยประเทศไทยทุกท่านนะครับแล้วก็สวัสดีนะผู้ใหญ่ขาใหญ่ไม้หนักที่เคารพรักทุกคนเลยลืมไม่ได้เลยครับนักรักนักเลงนักลงทุนและจอมยุทธสื่อแป๋มวยไทยที่รักและชื่นชอบในการลงทุนสายหมัดมวยวันนี้มาพบกันกับผมเหมือนเดิมครับ ชี้มวยชอบ วันนี้ผมจะพาไปชี้มวยชอบศึกมวยไทยเจ็ดสีนะครับมวยดีของคนไทยนะครับรายการนี้ชี้มวยชอบชอบมากๆเลยนะครับจะชกกันทั้งหมดเนี่ยหกคู่ครับหยิบยกมาให้หน้าช่องสี่คู่ส่วนข้อมูลมวยที่เหลือนะครับไม่ว่าจะเป็นศึก ยู เอฟ ซี ศึกมวยดีวิถีไทยศึกมวยไทยเจ็ดสีคู่ห้าคู่หกนะครับตกท้ายด้วยศึกท่อน้ำไทยก็อัปเดตส่งแนวทางสรุปวิเคราะห์โมเมนตัมทุกสิ่งทุกอย่างข้อมูลอัปเดตลงในกลุ่มนะครับสำหรับนักวิทยาท่านใดที่หาแนวทางการลงทุนที่มันหลากหลายนะครับผู้ผมขอแนะนำเลยนะครับคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปสมัครกันเข้ามานะครับและถ้าหากนักผู้ใหญ่ท่านใดที่รักและชื่นชอบในการลงทุนสายหมัดมวยและยังมองหาสถานที่ลงทุนที่มั่นคงทางด้านสถาบันการเงินครับชี้มวยชอบขอแนะนำเลยนะครับสมัครคลิกที่ลิงก์สมัครเข้ามาแล้วท่านจะได้อะไรบ้างครับหนึ่งเสื้อสวยๆจากทีมงานชี้มวยชอบครับด้านหลังผมนะครับไปใส่กันฟรีๆเลยสมัครเข้ามาจะได้ฟังมวยหูครับฟรีๆสามยกห้ายกข้อมูลมวยทุกคู่ทุกรายการครับส่งเรทราคาก่อนชกส่งข้อมูลเนื้อตัวนักมวยและท่านจะได้เข้ากลุ่ม วี ไอ พี ชี้มวยชอบที่ส่งแนวทางทุกวงการครับเรียกได้ว่าครบจบที่เดียวครับไม่ว่าจะเป็นชี้ไก่ชนตัวชอบชี้วัวชนตัวชอบชี้ไก่เดือยใต้นะครับตกดึกมาพวกผมจะพาไปชี้บอลชอบครับเรียกได้ว่าครบจบที่เดียวครับที่นี่ชี้มวยชอบครับสำหรับนักผู้ใหญ่ท่านใดที่ผ่านเข้ามาเจอนะครับกดติดตามกดไลค์กด subscribe ช่องชี้มวยชอบของผมไว้ด้วยนะครับเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้พวกผมเนี่ยหาข้อมูลวิเคราะห์สรุปโมเมนตัมความน่าจะเป็นมาแบ่งปันทางหน้าช่องครับมวยไทยคือสมบัติของคนไทยครับอนุรักษ์ไว้สำหรับพวกผมเนี่ยสรุปวิเคราะห์ข้อมูลพวกผมไม่ใช่นักวิจารณ์มืออาชีพครับพวกผมสรุปได้คือได้โดนคือโดนครับหาเปอร์เซ็นต์การชนะมาแบ่งปันเพื่อที่จะเอาไปลงทุนครับชัดเจนไม่ต้องหมุนเสาครับสำหรับวันนี้ครับไปกันที่คู่แรกกันเลยดีกว่าครับไม่ต้องสวดอะไรกันเยอะแล้วไปหวดกันเลยครับ ศึกมวยรอบปูนเสือนะครับสายดีไปเลยครับเจ้าราชศักดิ์เกียรติหมู่ห้าจะพบกับก้องมีชัยววันนิมิตรราชศักดิ์เนี่ยหายไปนานมากๆเลยนะครับสองปีได้สำหรับราชศักดิ์นะครับคู่ที่สองนะครับยาเมาลักกี้บันเทิงจะพบกับพลายพยัคฆ์ ทอตอพลับพานารายนะครับคู่ที่สามนะครับคู่รองน้องคู่เอกนะครับยอดกุมารรถสวยจ่าเจตสายพลิ้วจะพบกับวายุน้อยพอหอมกลิ่นไปต่อกันที่คู่เอกพระเอกนำรายการครับเก้าล้านสจแดนระยองจะพบกับพรเสน่ห์สภูมิพัฒน์ผู้ผมหยิบยกมาให้หน้าช่องเนี่ยสี่คู่ครับเอาไปเป็นแนวทางเสริมสร้างความมั่นใจครับชอบใจก็จัดมาครับขัดใจก็สวนไปสำหรับวันนี้ครับไปกันที่คู่แรกกันเลยดีกว่าไม่ต้องสวนอะไรกันเยอะครับราชศักดิ์เกียรติหมู่ห้าจะพบกับก้องมีชัยววันนิมิตรไปดูกันที่ทางด้านเจ้าราชศักดิ์ก่อนเลยครับคร่าวๆนะครับตัวนี้ที่พวกผมทำสรุปมาเนี่ยราชศักดิ์เนี่ยหายไปนานเลยสองปีได้ครับสำหรับราชศักดิ์นะครับอายุยี่สิบปีครับส่วนสูงนี่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองเลยสูงชะลูดตูดปอดยอดขุนพลนะครับเป็นคนจังหวัดพัทลุงครับชกมานี่ก็ สามสิบสี่สิบ ไฟแล้วแต่หายไปนานครับสำหรับราชศักดิ์นะครับกลับมาอีกทีวันนี้มวยรอบปูนเสือเลยนะครับ สไตล์การชกของราชศักดิ์เนี่ยตัวนี้เป็นมวยขวาครับขวาฝีมือเปิดเกมล็อกรัดมาตีนี่เหนียวแน่นครับปั๊มดีตีเจ็บเข่าในนี่ไม่ต้องห่วงครับคีบติดคิดตังได้นะครับปลายๆนี่แข็งแรงแข็งแกร่งเลยสำหรับราชศักดิ์นะไฟล่าสุดของราชศักดิ์ก็ต้องนับไป สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับศึกเจ้ามวยไทยนะครับราชศักดิ์เนี่ยไปแพ้น็อกให้ช่วยชาติสู่มารุนฟาร์มนะครับเอาละไปดูกันที่ทางด้านคู่ชกของเขาครับเจ้าก้องมีชัยวอวันนิมิตก้องมีชัยตัวนี้นะครับเสือตันขยันตีนะครับพูดแล้วก็เสยผมไปหนึ่งทีก่อนนะเอาละไปดูกันที่ทางด้านก้องมีชัยครับอายุสิบเจ็ดปีครับส่วนสูงนี่หนึ่งร้อยหกสิบห้านะเป็นคนจังหวัดร้อยเอ็ดครับชกมาแล้วนี่ก็ สามสิบสี่สิบ ไฟนะครับสไตล์การชกนะครับตัวนี้เป็นมวยขวาครับบูดุดันอันตรายเลยสำหรับเจ้าก้องมีชัยเนี่ยมวยบูมวยขวาครับขวาเตะขวาต่อยขวารุนแรงครับเอาเขาไม่ลงก็วุ่นวายเหมือนกันนะครับวันนี้ไปดูกันที่ทางด้านสถิติการชกครับเจ้าก้องมีชัยเนี่ยไฟล่าสุดนี่ก็ไปแพ้เพชรเก้าล้านอีเกิลมวยไทยมาในศึกมวยดีวิถีไทยช่วงที่สองครับเอาละไปชี้มวยชอบกันเลยดีกว่าสั้นๆง่ายๆครับสรุปมาให้เห็นภาพนะครับชี้มวยชอบศึกมวยไทยเจ็ดสีคู่ที่หนึ่งนะครับมวยรอบปูนเสือสายดีคู่นี้ผมเข้ารองไปที่ตัวใหญ่ก่อนเลยราชศักดิ์เกียรติหมู่ห้าครับเพราะว่าชกมวยรอบเนี่ยต้องฟิตซ้อมมาอย่างดีแน่นอนส่วนเจ้าก้องมีชัยเนี่ยหนึ่ง สอง สามเนี่ยได้ลุ้นแน่นอนครับเปิดหัวมาก้องมีชัยต่อแน่นอนครับวันนี้เข้ารองไปก่อนนะครับที่ราชศักดิ์ชอบใจก็จัดมาครับขัดใจก็สวนไปเราไปต่อกันที่คู่ที่สองของรายการครับคู่ที่สองของรายการเนี่ยยาเมาลักกี้บันเทิงจะพบกับพลายพยัคฆ์ทอตอพระพรานาลายนะครับไปดูกันที่ทางด้านยาเมาก่อนเลยครับไม่ใช่ยาเมา ลามินยาเมาของบาร์เซโลนานะครับตัวนี้ยาเมาลักกี้บันเทิงครับยาเมาเนี่ยอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีครับส่วนสูงนี่หนึ่งร้อยหกสิบนะครับเป็นคนจังหวัดสตูลครับชกมาแล้วนี่ก็สิบกว่าไฟนะครับทางด้านกระดูกมวยเบอร์มวยเนี่ยจะเสียเปรียบทางด้านเจ้าพลายพยัคฆ์นะครับไปดูกันที่ทางด้านสไตล์การชกครับยาเมาเนี่ยเป็นมวยจังหวะฝีมือครับไม่ว่านอกได้ในดีครับเหลี่ยมเชิงดีรวดเร็วครับอนาคตไกลนะสำหรับยาเมายาเมานี่ก็ชื่อเดิมก็เจ้าราชประชานั่นแหละครับราชประชาต่อแย้มสวนนะครับคนเดียวกันครับวันนี้มาชกศึกมวยไทยเจ็ดสีมวยรอบปูนเสือครั้งที่ ยี่สิบสี่ นะครับไปดูกันที่ทางด้านสถิติครับยาเมาเนี่ยสามไฟหลังสุดนี่ก็แพ้รูดมาเลยครับเรียกได้ว่าโดนไม่ค่อยได้นะครับตัวนี้นะไปดูกันที่ทางด้านคู่ชกครับเจ้าพลายพยัคฆ์สำหรับพลายพยัคฆ์ตัวนี้นะครับเป็นมวยดาวรุ่งครับอายุ สิบหก ปีครับส่วนสูงนี่หนึ่งร้อยหกสิบห้านะครับจะได้เปรียบเรื่องช่วงชกนิดนึงครับ ส่วนสูงนี่หนึ่งร้อยหกสิบห้าเป็นคนจังหวัดระยองครับชกมาแล้วนี่ก็ห้าสิบไฟทางด้านกระดูกมวยเบอร์มวยเนี่ยจะอยู่ที่เจ้าพลายพยัคฆ์นะครับสไตล์การชกของพลายพยัคฆ์เนี่ยซ้ายวันเวซ้ายทางเดียวซ้ายทั้งแถบซ้ายเดียวไม่เกี่ยวกับใครเลยนะครับครบเครื่องเรื่องมวยไทยหัวจิตหัวใจมันดีครับพลายพยัคฆ์พระพานาลายเนี่ยไฟล่าสุดของเจ้าพลายพยัคฆ์นะครับก็ไปชนะน็อกยกสามยาเมาลักกี้บันเทิงนะครับเรียกได้ว่าวัวเคยค้าม้าเคยขี่ครับในศึกท่อน้ำไทย ที เค โอ นะครับหนักแรงหัวใจดีครับเอาละไปชี้มวยชอบกันเลยดีกว่าครับ ชี้มวยชอบคู่ที่สองนะครับศึกมวยรอบปูนเสือคู่นี้ผมชี้มวยชอบไปที่ทางด้านเจ้าพลายพยัคฆ์ทอตอพลับพลานาลายครับชอบใจก็จัดมานะครับขัดใจก็สวนไปนะครับผมมองว่าพลายพยัคฆ์นี่หัวจิตหัวใจจะดีกว่าครับเรียกได้ว่ามันเคยชกกันมานะครับมันรู้ทางกันดีแน่นอนครับเอาละเราไปต่อกันที่คู่รองน้องคู่เอกแล้วก็คู่เอกพระเอกนำรายการกันเลยครับ คู่รองน้องคู่เอกคู่นี้นะครับยอดกุมารรถสวยจ่าเจตสายพลิ้วจะพบกับวายุน้อยพอหอมกลิ่นไปดูกันที่ทางด้านเจ้ายอดกุมารครับยอดกุมารตัวนี้ครับอายุ ยี่สิบสี่ ปีเลยส่วนสูงนี่หนึ่งร้อยหกสิบครับเป็นคนอำเภอตาลสุมครับจังหวัดอุบลราชธานีนะชกมาแล้วนี่ก็แปดสิบไฟครับสไตล์การชกนะครับตัวนี้เป็นมวยฝีมือครับฝีมือครบเครื่องเรียกได้ว่านอกในชายาครับนอกได้ในมีนะครับสาดแข้งเสียบดักเสียบแทงนี่ไม่ต้องห่วงเลยขวางหน้าไล่แขนดีครับหนักแรงทุกลูกนะครับสำหรับเจ้ายอดกุมารนะครับไฟล่าสุดของยอดกุมารก็ไปพลาดท่าแพ้ให้วายุน้อยพอหอมกลิ่นในศึกมวยไทยเจ็ดสีนะครับมวยคู่คู่นี้นะครับเคยชกกันมาแล้วนะครับจะย้ำแค้นหรือว่าแก้มือล้างตาได้เจ้าวายุน้อยมีคำตอบแน่นอนครับเราไปดูกันที่ทางด้านเจ้าวายุน้อยครับวายุน้อยตัวนี้นะครับอายุ ยี่สิบหก ปีครับส่วนสูงนี่หนึ่งร้อยหกสิบสองนะเป็นคนจังหวัดชุมพรครับชกมาแล้วนี่ก็หนึ่งร้อยไฟนะครับทางด้านสไตล์การชกนะครับตัวนี้เป็นมวยบูครับเตะขาเจาะยางขว้างกระจกหมัดหนักหมัดแรงครับวายุน้อยเนี่ยเคยแพ้กันชนะ เคยแพ้เคยชนะกันมาแล้วนะครับสำหรับมวยคู่นี้นะครับไปดูกันที่ทางด้านสถิติของวายุน้อยครับสั้นๆง่ายๆครับไฟล่าสุดนี่ก็ไปสะดุดแพ้ให้เจ้าเพชรนิวัฒน์สจารุวรรณมาในศึกมวยไทยเกียรติเพชรครับ สองไฟหลังสุดนี่ก็ไปชนะเจ้ายอดกุมารครับไปชนะน็อกเจ้ามังกรหยกเปิ้ลนครมาเอาละไปชี้มวยชอบกันเลยดีกว่าครับสำหรับคู่นี้สั้นๆง่ายๆนะครับชี้มวยชอบคู่รองน้องคู่เอกศึกมวยไทยเจ็ดสีนะครับวันนี้คู่นี้ผมชี้มวยชอบไปที่ทางด้านเจ้าวายุน้อยพอหอมกลิ่นนะครับชอบใจก็จัดมาครับขัดใจก็สวนไปเพราะว่ามวยคู่นี้นะครับมันเคยชกกันมาแล้ววายุน้อยแข็งแรงแข็งแกร่งจริงครับสำหรับไฟที่เจอกันมาพวกผมก็เก็บสถิติทุก อี พี มาเสิร์ฟมาแบ่งปันให้นะผู้ใหญ่แล้วก็พี่ๆมิตรรักแฟนหมัดแฟนมวยขัดใจก็สวนไปครับชอบก็ตามมาสำหรับคู่นี้นะครับวายุน้อยชัดเจนไม่ต้องหมุนเสาครับเราไปต่อกันที่คู่เอกพระเอกนำรายการศึกมวยไทยเจ็ดสีนะครับคู่เอกวันนี้นะครับเก้าล้านสจแดนระยองจะพบกับเจ้าพรเสน่ห์สภูมิพัฒน์นะครับไปดูกันที่ทางด้านเจ้าเก้าล้านก่อนเลยครับสั้นๆง่ายๆครับเก้าล้านตัวนี้นะครับมวยฟอร์มสดฟอร์มแรงเลยอายุนี่ ยี่สิบเอ็ด ปีครับส่วนสูงนี่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ครับสูงชะลูดตูดบอดยอดขุนพลนะครับเป็นคนอำเภอเมืองครับจังหวัดจันทบุรีนะครับชกมาแล้วนี่ก็ เจ็ดสิบ ไฟครับทางด้านสไตล์การชกนะครับตัวนี้เป็นมวยบู๊ครับ สูงยาวเข่าดีเลยฝีมือนี่จัดจ้านมากครับไล่แขนแทงยัดไส้นี่ไม่ต้องห่วงเลยนะครับศอกสวนแรงครับเก๋าด้วยเหลี่ยมมวยมันเก๋านะครับหายไปนานครับวันนี้พลิกไปพลิกมาสนุกแน่นอนครับแต่เก้าล้านเนี่ยจะดูดีกว่านะครับบรรยากาศทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยอยู่ที่เก้าล้านนะครับความมั่นใจโมเมนตัมทุกสิ่งทุกอย่างเลยเก้าล้านเนี่ยไฟล่าสุดนี่ก็ไปชนะน็อกเจ้าดีเซลสอราดำเนินมานะครับแล้วก็ไฟก่อนหน้านี้ก็ไปชนะศักดิ์เล็กลูกเจ้าพ่อโรงต้มมาเอาละเราไปต่อกันที่คู่ชกของเขาครับเจ้าพรเสน่ห์สภูมิพัฒน์นะครับตัวนี้ขุนเข่าซือแปะเลยครับอายุ ยี่สิบหก ปีครับส่วนสูงนี่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ครับจะเสียเปรียบเรื่องช่วงชกประมาณ ห้าเซนติเมตรนะเป็นคนอำเภอเมืองครับจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับชกมาแล้วนี่ก็หนึ่งร้อยไฟครับทางด้านสไตล์การชกนะครับตัวนี้เป็นมวยขวาครับเข่าในเหนียวแน่นนะครับเรียกได้ว่าขุนเข่าตังเมครับคีบติดคิดตังได้เลยครับถ้าคีบไม่ติดก็จ่ายก็มีเยอะนะครับสำหรับเจ้าพรเสน่ห์เนี่ยมวยขวามวยเข่าครับเปิดเกมล็อกรัดมาตีเหนียวแน่นครับปั้มดีตีเจ็บเลยตัวนี้แข็งแรงแข็งแกร่งครับหมัดหนักศอกแรงครับอาวุธมันเยอะนะครับสำหรับพรเสน่ห์สภูมิพัฒน์แต่จะดูดีทางด้านมวยเข่านะครับเข่าในเหนียวแน่นจริงๆครับพรเสน่ห์สภูมิพัฒน์นะครับไฟล่าสุดของพรเสน่ห์นะครับก็ไปแพ้ให้เจ้าน่ารักปอประจักษ์นะครับไปแพ้ให้เจ้าคัมแบ็กทีเคยุทธนาในศึกมวยไทยเจ็ดสี ช่วงเนี้ยเจ้าพรเสน่ห์เนี่ยชกมวยไทยเจ็ดสีไม่ค่อยจะชนะใครเลยครับยิ่งมาเจอเก้าล้านด้วยเก้าล้านนี่หน้าเสือนี่แข็งปึ๊กครับไม่ต้องห่วงเลยเอาละไปชี้มวยชอบกันเลยดีกว่าครับ ชี้มวยชอบ คู่เอกพระเอกนำรายการศึกมวยไทยเจ็ดสีนะครับคู่นี้ผมชี้มวยชอบไปที่ทางด้านเจ้าเก้าล้านสจแดนระยองครับเข้าเก้าล้านไปก่อนเลยนะครับมีราคาลึกๆข้อออกตัวบังเอานะก็จบไปแล้วนะครับสำหรับวันนี้ศึกมวยไทยเจ็ดสีมวยดีของคนไทยนะครับคู่ที่หนึ่งนะครับสรุปให้สั้นๆนะครับไปที่ทางด้านเจ้าราชศักดิ์เกียรติหมู่ห้าครับเข้ารองราชศักดิ์ก่อนมีราคาก็บังเอานะครับมวยชูมือพวกผมไม่ค่อยเน้นครับพวกผมเน้นมวยรับตังครับสำหรับคู่แรกนะครับราชศักดิ์เกียรติหมู่ห้ามวยหายไปนานแต่ทำฟอร์มกลับมาชกมวยรอบปูนเสือสายดีวันนี้นะครับคู่ที่สองนะครับไปที่ทางด้านเจ้าพลายพยัคฆ์ทอตอพระพานารายนะครับพลายพยัคฆ์เนี่ยแข็งแรงแข็งแกร่งครับหัวจิตหัวใจนี่เหนียวแน่นเลยเจ้ายาเมาเนี่ยโดนไม่ค่อยได้นะครับสั้นๆเลยนะครับคู่ที่สามนะครับคู่รองน้องคู่เอกนะไปที่ทางด้านเจ้าวายุน้อยพอหอมกลิ่นครับผมมองว่าวายุน้อยเนี่ยมวยเคยชกกันมานะครับเข้าราคาตื้นๆเบียดเบียดเข้าวายุน้อยก่อนเลยครับมีราคาขยับตัวเอานะคู่เอกพระเอกนำรายการนะครับไปที่ทางด้านเจ้าเก้าล้านสจแดนระยองครับชั่วโมงนี้เก้าล้านบอกว่าใครก็ได้ครับหลบหน่อยครับโกขาโจจะเดินนะครับเก้าล้านสจแดนระยองส่วนข้อมูลมวยที่เหลือนะครับไม่ว่าจะเป็นศึก ยู เอฟ ซี ศึกมวยดีวิถีไทยศึกมวยไทยเจ็ดสีคู่ที่ห้าคู่ที่หกนะครับตกหัวค่ำมาก็ศึกท่อน้ำไทยจัดส่งจัดเสิร์ฟลงแบ่งปันแนวทางให้ในกลุ่มนะครับแล้วเจอกันในกลุ่มนะครับคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปผมได้เลยนะสำหรับนักผู้ใหญ่ที่ผ่านเข้ามาเจอนะครับกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ช่องชี้มวยชอบเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้พวกผมเนี่ยหาแนวทางสรุปวิเคราะห์โมเมนตัมแบ่งปันทางหน้าช่องนะครับวันนี้ออกตัวสุขขังวัดดวงมรณังเล่นมวยไม่ออกตัวนี่มีหวังได้ออกตังค์แน่นอนครับซื้อแปะก็โดนได้ครับถ้าซื้อแปะไม่ออกตัวเนี่ยเล่นแค่เล่นฝังเนี่ยได้ควักตังค์แน่นอนครับสำหรับวันนี้ชี้มวยชอบขอตัวลาไปก่อนครับพบกันใหม่ อี พี ต่อไปสวัสดีครับ